ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันหลังหวยออกนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะคะก็ไม่ทราบว่า FC ท่านใดโชคดีบ้างคะก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะและก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะซึ่งตัวแอดเองก็ไม่โชคดีนะคะถูกกินเรียบเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะเพราะว่าเรื่องตัวเลขนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะท่านผู้ชมเนาะก็สำหรับตัวเลขที่แอดนำเสนอนะคะก็มีเข้าไม่กี่คลิปนะคะไอ้ที่เข้าตรงๆนะคะก็จะเป็นของอาจารย์สมุทรสาครนะคะให้650นะคะ2ตัวล่างก็ออก65นะคะท่านผู้ชมเนาะถ้า FC ท่านใดตัดเล่นนะคะก็คงจะโชคดีไปกับอาจารย์นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะแอดก็จะมานำเสนอสูตรคำนวณของอาจารย์กบินนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็คำนวณเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมพร้อมที่จะมาแบ่งปัน FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะก็สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์นะคะเข้าวิ่งนะคะวิ่งล่างให้5เม็ดเดียวในชุดสรุปนะคะท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งนะคะแล้วก็จับคู่ก็ให้5775นะคะ2ตัวล่างออก65ไปเม็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าสูตรของอาจารย์ก็เข้ามาแล้ว4งวดติดนะคะงวดนี้เพิ่งหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะเราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับลอง
โอ้เป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์แอดตายเรียบเลยค่ะอาจารย์
ถูกนับสิบครับ ถูกนับสิบเกือบไม่ฟื้น
ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์เนาะ
เกือบไม่โอ้
งวดนี้ก
ห็วย
เฉียดเลยเนาะอาจารย์งวดนี้ ค่ะจะ
หวยป้วนไปป้วนมาเวียนไปเวียนมา9กับ0 9กับ0เวียนมาจนได้ออกจนได้
90นะละอองซื้อทุกงวดค่ะอาจารย์
ก็
<laughs> แต่ไม่เคย
คงจบแล้วล่ะออกมาแล้ว
อ๋อ
มันเป็นเลข เลขมงคลด้วยอะเนาะ
ค่ะ
ก็ดีใจอะเนาะสำหรับท่านที่โชคดีอะ แต่แถวบ้านผมถูกกันเยอะนะถูก3ตัวด้วย
โอ้เขาได้เลขมาจากไหนเนาะอาจารย์
ถูกโต๊ดอะ มันเป็นเลขมงคลไงเลขของ
อ๋อ
รหัสของ พระองค์ทีอ่ะ
อ๋อ
901อ่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์เนาะ
ก็ออก ซึ่งก็ เขาถูกกันเยอะอยู่เขาโชคดีกันเยอะอยู่ส่วนเราก็ไม่ถูกกันเนาะพลาดไป
ค่ะอาจารย์
ก็เจ็บเยอะผมอ่ะ
เหมือนกันค่ะอาจารย์โอ้ยหมดแรงเลยค่ะ
เจ็บหนักเลย 56เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันสูตรดับของผมเนี่ยมันมีสูตรดับไงไม่งั้นผมถูกอยู่56
ใช่ค่ะห้า
สูตรดับผมเอาไม่อยู่ งวดนี้
อ๋อค่ะค่ะของน้องจาก็เอาไม่อยู่ค่ะ
ผมเล็งใส่5 เลยข้างล่างแต่ว่า56 56มันเป็นสูตรดับไงสูตรตัด
อ๋อ
ดับออก
ค่ะอาจารย์เนาะ
พลาดไปน่าเสียดายจริงข้างล่าง
อืม
ก็ว่างวดนี้ทำไว้แล้วล่ะก็เหมือนงวดที่แล้วอ่ะเนาะ
ค่ะค่ะอาจารย์ ก็ตามต่อเหมือนเดิมนั่นแหละอาจารย์
ก็ ตอนแรกผมว่าของ เซียนสมุทรสาครก็เข้าใช่ไหม
เข้าค่ะเซียนให้650ค่ะ
เข้าเนาะ เข้าของแกเข้าอยู่ผมว่าตอนแรกว่าให้เซียนเขาก่อนดีมั้งอะไรประมาณนั้น
ค่ะวันนี้ก็นัดเซียนเหมือนกันค่ะแต่ว่าโทรหาอาจารย์ก่อน
อ๋อเหรอ
ค่ะหลังจากโทรอาจารย์เสร็จก็จะโทรหาเซียนค่ะ
ก็ ได้ ก็เซียนแกมาแกก็แม่นเหมือนกันเนาะ
ค่ะค่ะ
วันนี้คงไม่วางเลขหลักหรอก
อ๋อค่ะอาจารย์
ก็คงจะให้แต่เลขวิ่งไปเดี๋ยวไว้สรุปโค้งสุดท้ายเอาเนาะก็จะให้แต่ชุดบนไปก่อนในชุดล่าง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ข้างบนเนี่ยเด่นชนเด่นนะครับ
อ๋อวิ่งบนก่อนเนาะ
ข้างล่างนี่ก็เด่นชนเด่นกันนะครับซึ่งนานๆจะมี
อ๋อ
เลขข้างล่างเนี่ยตัวเลขข้างล่างเนี่ยนานๆถึงจะมีโอกาสได้คำนวณเลขเด่นชนเด่นแบบนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์
ซึ่งวันนี้ผมมั่นใจ นะครับว่าข้างล่างนี่ใช่แล้วนะ
อืม อืม
ซึ่งก็เลข เด่นชนเด่นของข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมคำนวณให้เน้นๆเลย4คู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
รอบหลังเนาะ
ค่ะค่ะอาจารย์
เอาชุดบนไปก่อนเลยนะครับเอาเลขวิ่งก่อนนะครับงวดนี้
ค่ะ
เป็นเลขของวัน เป็นของวันอังคารใช่ไหม
วันที่16ค่ะวันอังคารค่ะ
ถ้าไม่ใช่เลขวันอังคารเนี่ยผมคำนวณติดทั้งแผงเลยนะผมคิดว่าเป็นวันอังคารนะถ้าผมดูไม่ผิด มันเป็นเลขของวันอังคารอีกเนาะ
ค่ะ
ก็ เอาเลขวิ่งเลยวิ่งบนเลย
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
3ครับ
วิ่งบน3
6
3กับ6
อันนี้3นี่เด่นชนเด่น6เด่นชนเด่นนะครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
ซึ่งก็มั่นใจนะครับมันจะมี5อีกตัวหนึ่งก็กันไว้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อมี5
เลขของวันอังคารนะครับ
ตัวกันเนาะ
จับคู่
ค่ะ
36ครับ
36
38
38
68
68
59
59
แล้วก็69
69
5ชุด5ชุดเต็ม นะครับ
ค่ะ
ส่วน3ตัวนี้ส่วน อีกตัวหนึ่งอีกคู่หนึ่งก็คือ39ก็คงไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับ
ค่ะอาจารย์
เอาแค่5คู่เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ผมจะเน้นบนนะครับเน้นให้3ตัวนะครับสัก2คู่ก่อนนะครับ
ค่ะ
936ครับ
9 9 3 6
168
1 6 8
นะครับ ก็มีแค่นี้ข้างบนนะครับก็ ให้ พี่น้อง FC นะครับ พิจารณาดูนะครับซึ่งงวดนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับมันเป็นเลขของวันอังคารนะครับ
ค่ะ
เน้นๆเลยนะครับเน้นให้2คู่ก่อน68ครับ
เน้น68ค่ะ
แล้วก็36
68กับ36ค่ะ
3ตัว นะครับ168
3ตัวเน้น168ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับก็เน้นให้แค่นี้แหละ นะครับ
ค่ะ วิ่งเน้นตัวไหนคะอาจารย์
ส่วนข้างล่างนี้เหมือนที่เคยบอกไปนะครับว่า มันผมยังรอชุดตัดดับอยู่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งงวดนี้ผมมั่นใจข้างล่างเกิน 100% นะครับว่าใช่
ค่ะอาจารย์
ซึ่งก็ จับคู่ไว้เสร็จแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าผมต้องรอสูตรตัดดับนะครับซึ่งงวดที่แล้วสูตรตัดดับของผมดับไม่อยู่เนาะ65ก็น่าเสียดาย
ค่ะ
ก็ ดับไม่อยู่นะครับซึ่งก็มีอยู่ใน เลขสูตรนั่นแหละแต่ ก็พลาดไปเพราะว่า ตัดดับตัวถูกออกนะครับ วันนี้ให้ไปวิ่งก่อนเนาะให้แค่2ตัวก่อน
ค่ะเน้นตัวไหนคะอาจารย์เลขวิ่งคะ
เลขวิ่งเนี่ยผมชอบ3ตัวนะครับ3กับ6นะครับ
อ๋อชอบ3กับ6ค่ะ
ข้างล่างให้ตัววิ่งไปก่อนเนาะ2ตัวนะครับ
ค่ะวิ่งล่างเนาะ
วิ่งล่างนี้เด่นชนเด่นเลยงวดนี้ผมมั่นใจนะครับเกิน 100% นะครับว่าเดี๋ยวผมคำนวณก่อนตัดดับก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะวิ่
วิ่ง 6ครับข้างล่าง
งล่าง6เนาะ
แล้วก็5ครับ
6กับ5เนาะ
ส่วนตัว จับคู่ก็ยังไม่เสร็จนะเนาะก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยวให้ผมรออีกรอบหนึ่งนะครับตัดดับเสร็จอีกสัก
ค่ะอาจารย์
2-3 วันนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ ซึ่งก็มั่นใจอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นกำลังเลขของวันอังคารนะครับก็ไม่ พูดอะไรมากก็แค่นี้แหละเนาะ
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าชุดบนเนี่ยอาจจะมีคู่หนึ่งคู่บางคู่หลุดเนาะถ้าผมได้วางชุดเต็มไป
อ๋อ
ก็จะมีเหลืออยู่ประมาณ4ชุดนั่นแหละข้างบนนะครับ
ค่ะ
3 6 5เนี่ยข้างบนเนี่ย3 6 5เนี่ย ติดข้างบนนะครับงวดนี้
อ๋อ เลข6สามารถมาบนมาล่างเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ติดข้างบน งวดนี้เด่นชนเด่นเหมือนที่ผมบอกไง
ค่ะอาจารย์
วิ่งล่างเนี่ยเท่าที่ทำเลขมาเนี่ยวิ่งล่างเนี่ยเลขตัวเดียวตัวเดียวข้างล่างเนี่ยงวดนี้เด่นชนเด่นเลย ไม่เคยเจอแบบนี้แต่ถ้าเจอแบบนี้ใช่เลยนะ
อ๋อค่ะ
ผมการันตีเลยว่าใช่ นะครับระหว่าง6กับ5เนี่ยข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจับคู่ก่อนจับไว้แล้วล่ะนะครับก็มีในใจแล้วแหละเดี๋ยวผมปล่อยชุดเต็มไป
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็พลาดก็พลาดไปก็ต้องขอโทษพี่น้อง FC ด้วยก็แล้วกันเนาะก็
ค่ะ
พี่น้องบางท่านก็บอกยังให้กำลังใจอยู่บอกไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอกเซียนก็ว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวว่ากันใหม่งวดหน้านะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะออกมาแบบไหนลักษณะใดนะครับ ก็ให้พี่น้อง FC รอติดตามนะครับผม
ค่ะอาจารย์ งวดนี้
เอาโอเคเนาะ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะอาจารย์เนาะ
ผมมั่นใจนะครับมั่นใจว่า คิดว่าเริ่มต้นใหม่
อ๋อ
เริ่มต้นใหม่
ค่ะอาจารย์
น่าจะใช่นะครับงวดนี้
ค่ะ งวดนี้มีลุ้นค่ะ
มีลุ้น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 มากๆเลย
ค่ะอาจารย์
ก็พลาดก็พลาดไปก็ต้องขอโทษพี่น้อง FC ด้วยก็แล้วกันเนาะก็
ค่ะ
พี่น้องบางท่านก็บอกยังให้กำลังใจอยู่บอกไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอกเซียนก็ว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวว่ากันใหม่งวดหน้านะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะออกมาแบบไหนลักษณะใดนะครับ ก็ให้พี่น้อง FC รอติดตามนะครับผม
ค่ะอาจารย์ งวดนี้
เอาโอเคเนาะ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะอาจารย์เนาะ
ผมมั่นใจนะครับมั่นใจว่า คิดว่าเริ่มต้นใหม่
อ๋อ
เริ่มต้นใหม่
ค่ะอาจารย์
น่าจะใช่นะครับงวดนี้
ค่ะ งวดนี้มีลุ้นค่ะ
มีลุ้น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 มากๆเลย
ค่ะอาจารย์ ให้อาจารย์อวยพรให้ FC เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ครับก็เหมือนที่แล้วมาเนาะก็วันนี้ก็ตั้งความหวังไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC พิจารณาดูนะครับ ซึ่งก็ผมเองก็มั่นใจนะครับว่าน่าจะใช่นะครับงวดนี้ผมมั่นใจกว่างวดที่แล้วอีกนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC จงโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม
ค่ะ แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ช่องละออง channel ค่ะอาจารย์ งวด
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆ จะได้รวยๆยกช่องนะคะ
ครับหวังเช่นนั้นครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ